จากที่เราเคย plan กันนะคะ ก็น่าจะประมาณปีหน้า
ได้หมดจริง ๆ แล้วถ้าแบบว่าน้องมาก็จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
อ่ะพี่วิกกี้วันนี้มาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะภาพยนตร์โดย Netflix ของพี่เวีย
โอ้โห
ใช่ค่ะ วันนี้ก็
เป๊ะ
ใช่
เลยแต่งตัวยุค
ไปค่ะ
หกสิบ มาด้วย ใช่
อ่า
เออ
ได้เห็นการทำงานพี่เวียร์เป็นไงบ้างครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเราท้องเนอะเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วยใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็คืออยู่ตั้งแต่น้องแบบอยู่ในท้องจนถึงน้องออกมา
ใช
ก็ได้เห็น
่
อืม
แบบการถ่ายทำมาตลอด ก็คือทีมคือแบบบางทีถ่ายจนถึงดึกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบ
เออ
ขยันมากใช่คือ
อืมเดี๋ยว
เขามีซ้อมอะไรที่บ้านบ้างไหมฮะซ้อมภาคที่บ้าน
อืม
มีค่ะ <laughs> บางทีขับรถอยู่ก็สวัสดีครับขอด้วย
มีหลอดไหมพี่วิกกี้บางทีแบบว่าเอ้ยเสียงใครพูดอะไรคนเดียว
เอ่อครั้งแรกเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะ เพราะว่าอืมเขามีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยใช่ค่ะ
อ๋อ
เราเราพากตอบกลับไปไหมคะ
เออ
เล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ
มีไหมมีไหม
ยัง
เออซ้อมบทกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคู่ซ้อมมีไหมคะพี่วิกกี้
เพราะว่าเป็นคนเล่านิทานเก่งเหมือนกัน
อ่
ครับ
เอ
าค่
อ
เออ
ะ
มีไหมมีช่วยซ้อมติว
มี ครับท่าน
นิดนึง
<laughs> ช่วยทำมาหากิน
เออ
ช่วยซ้อม
เสียงนี้คุยกับลูกสาวไหมคะ
มีครับช่วงนั้นแบบก็คุยตอนนั้นเขาอยู่ในท้องอยู่
อืม
ได้ก็คุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สิบเสียง
เออ
ใช่
สิบเสียงเลย
ใช่
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เออจริงๆพอเห็นรูปแบบการทำงานของพี่เวียร์เริ่มอยากทำงานอะไรประเภทนี้บ้างไหมคะ
ค่ะแล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
<laughs>
พี่เวียร์อนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
เออ
อ่า
พี่เวียร์เป็นนางเอกอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่
<laughs>
เออ
เป็นพระเอกให้ดี
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการเข้ามา
อืม คือ คือช่วง <laughs> เออนั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
เออ
อ่าเวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
อ่
อ่
ถ้าเรามีงานส
า
า
องคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
เออ
อ่
โอ้
เออ
า
วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
ไม่เป็นกันไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิงต่าง
อ่าดีค่ะได้
เออจริงๆที่ผ่านมามัน
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
มีมีคนมาทาบทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้
ต่อ
พูดได้ไหมใช่ไหม
ฮะ
เออพูดได้ไหม
<laughs>
โฆษณาถ่ายแบบ
ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
เออ
Official อ่ะใช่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 
official แล้วก็แบบ คือช่วงนี้อ่ะก็คือเออก็แบบ
<laughs>
ก็คุยกันตลอดแหละครับก็มีติดต่อมาเรื่อยๆ
เออ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
แล้ว อืม อ่า
ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
เออแล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัก
ๆโอ้
โอ้
ย
หักเขา
มันถึงเข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
เจ็ดสิบสามสิบเลยเหรอ
เจ็ดสิบสามสิบ
แล้วแล้ว
โหดเกิน
ปกติคือเราติดต่อมาพี่พี่พี่เวียช่วยช่วยเลือกไหมคะเพราะพี่กี้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ปรึกษาตลอด
อืม
ใช่
เพราะว่าในเรื่องของอ่าทุกอย่างในรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะ
เออ
เราก็ต้องช่วยดู อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนพวกรีวิวสินค้าอย่างเงี้ย
อ่า
ได้เลยนะครับ
เออ
เออได้เลยนะครับ
อ่า
เออ
เพราะ present เก่ง
แล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบอะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ เออ
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็จริงๆก็มันก็ดีหมดแหละครับ
ถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะ
อ๋อไม่ครับ <laughs>
ผู้จัดการคุยง่ายไหม
ผู้จัดการคุยง่ายครับผมคุยได้ครับ
เออ
พิธีกรรายการสด
แซวแซว
ต้องมีรายการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมครับ
เออ เออ
ไปช่วยนิวหนวดเหรอ
อ่าได้
อ๋อใช่อาจีบเลย
เออ มาแทนหน่อย
ให้ให้ไหมให้ไม่แทนสิทำด้วยกัน
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าไปคือนิวหนวดออกไปเลยแล้ว
กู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 
เออ
เออ
วิกกี้เลยคน
พี่วิกกี้ไป
วิก
เดียว
เลย
กี้มาช่วยกันดีกว่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
เป็นวิกกี้หนวด
<laughs>
อ่า
อ่า
เดี๋ยวมาว่ากัน
เออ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 
เออจริงๆพี่วิกกี้มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้เล่นเป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใด
ค่ะก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วย
ๆภาษาจีนอ
อ่
เออ
จะได้โช่
า
า
ว์แบบว่าเอ
โชว์
คุยได้หลายภาษ
อ
skill
า
จะได้ไม่ลืมด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด
<laughs>
กำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่วิกกี้แบบ
ครับผมใช่ฮะ
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซว
นางเอกพูดจีนนางเอกพูดจีน
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
เออ
อืม
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้เรามีสื่อมาสัมภาษณ์เลย
มาก
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะจริงๆแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะใช่
เออในคลิปในแบบ vlog อะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมาก
อืม
ครบรอบหนึ่งปีตอนนั้นเราอยู่ที่สมุยใช่ค่ะ
ครบรอบหนึ่งปี อืม
อ่า
ก็ไปกับน้องวิลินด้วยน้อง
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือมีเป็นทริปไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเรามีแบบเก็บ moment ไว้ใน vacation ค่ะอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ
เอ้ยเป็นไง
อ่านี่ขายงานเป็นนะเออแล้วจริงๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะหรือว่าจะต้องไปดูแค่ในรายการเท่านั้น
เป็นไงเป็นไงเออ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 
อ่าเซอร์ไพรส์ที่เวียเซอร์ไพรส์แล้วค่ะแล้วก็ของวิกกี้ก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ทีหลัง
อ๋อ
ผมมันจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับ
อ่าต้องติดตามที่ไหนคะเนี่ย
เหรอ แสดงว่า
Vacation ก็ได้นิวหนวดก็ได้ครับ
อ่า
อ๋อนิวหนวดก็รู้เหรอ
สัญญาแล้วนะยังไม่รู้เลยเนี่ยเพราะว่าขอคิวไปยังไม่ตอบ
เออ
เออเออเออ
อ่ะเดี๋ยว
เออ
เออเออว่ะเออเออ
มีแล้วมีแล้วมี
มีแล้ว
อ่ามีแล้ว
เออ
อ่า
แต่รวมๆแล้วหนึ่งปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิตแต่งงาน
ดีครับดีครับมันใหม่มาก
อืม
ทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้องต้องต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบสำหรับมือใหม่อย่างเราสองคน
อืม
โอ้โหคือแบบ full time มาคนเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นแบบว่าคุณแม่ดูลูกเราก็จะคอย
ค่ะ อืม
support
เออ
แล้วก็แบบมันเหนื่อยเนาะที่รักเนาะแต่แบบมันก็มีความสุขสนุก
สนุก สนุกค่ะ
ใช่มันมีอะไรให้แบบตื่นเต้นทุกวัน
น้องตอนนี้คือซนมาก
เออ
ใช่ซนแบบว่าดะคลานเก่งเดินเดินเริ่มเดินได้แล้วค่ะต่อ
เออ
ครับ
แตะต่อแตะแล้วใช่
ตอนตอนนี้ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ชินแล้วนะคะ
อ่า เริ่มชินแล้ว
เอนจอยค่ะ enjoy แล้วก็รู้สึกรู้สึกถึงคุณค่าของการที่ได้เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีอีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอเราเห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
อ่า
ในทางที่ดีเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราชื่นใจ
อ่า
ใช่
เออ
อืม
แล้ว part การเป็นภรรยาของสุดยอดพระเอกนี่คือเริ่มชินยังฮะอยู่
เออ
<laughs> ชินแล้ว
เริ่มตั้งชินแล้วใช่ไหมฮะ
เออพอน่ารักขนาดนี้คนต่อไปเลยไหมฮะถามถามพี่
ค่ะ
นี่
เวียบ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
อ๋อเออใช่
จากจากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปีหน้า
อ่
ใช่
อ่า
ปีสอง
า
นะ
อันนี้วางแผนอยากจะมีผู้ชายผู้หญิงหรือแล้วแต่ยังไงก็ได้
ก็ยังยังอยู่ในช่วงคุยอยู่ครับ
อืม
ได้หมดจริงๆแล้วถ้าแบบว่า น้องมาก็
เออ
จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
สัก
หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะตัดสินใจใหม่ว่า
อืม
อยากจะใช้วิทยาศาสตร์หรืออยากจะใช้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ก็ วันต่อวันแล้วคุยกันตลอดครับ
เออ อัปเดตเรื่อย
เออ
ๆ
ใช่ครับ
อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมคะ?
โอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สักกี่คนดีพี่เวีย
เอาให้แบบว่าน้อยแต่มีคุณภาพ
อ
เอ
ใช่
า
อ
ใช่แล้วพอแบบเรา
เออ
แปดแปด
เห็น
แปด
โอ้ย
ถามเมียหรือยัง
พี่วิกกี้ไหวไหมแม่ไม่ไหว เออ
โอเค
พี่เวียร์ พี่เวียร์มีลูกอ้อนบ้างไหมคะ พี่วิกกี้หา ถามพี่วิกกี้หน่อยนานเจอ
มีค่ะแบบว่าถ้าเวลาอยากได้อะไรจะมามีตะโกนดังมากเลยมามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงเสียงนี้เลยค่ะ
เหรอ เสียงเสียงประมาณเสียงแปดเสียงห้า อย่างเงี้ยเหรอ?
เหมือนเหมือนพากย์เสียงอ่ะ
ใช่
อ๋อ
<laughs>
ทำยังไงอ่ะดูภาพไม่ออกเลยพี่เวีย
Improvise เออ
อานิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่เคยเห็นพี่ พี่เวียร์อ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
ก็แบบ มันมีอะไรก็แบบมามี
เออ
มามีอยากได้แบบหรือมันอยากได้อะไรก็จะแบบ ใช่ไหมฮะ
อา
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหม
เออ
แต่นี่มันไม่ได้ไงมันก็มันต้องเอาเงินไปใช้แล้วก็มันจะมีประโยชน์ไหมเธอมันจะ
ต้องขอ เออ ๆ ๆ
ได้ดูแลไหมแล้วเธอจะได้ใช้จริงๆหรือเปล่า
เออ
คือตอนนี้มันมันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
มันเป็นครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้องต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไร ต้อง discuss กันต้อง
เราต้องแบบคิดไตร่ตรองเยอะขึ้น
เออ ปรึกษา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน
ใช่ปรึกษากันตลอด
รอบคอบมากขึ้นใช่ๆ
เออคุมบัญคุมบัญชีหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับ โอ้ยไม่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 ถึงขนาดนั้นครับ
อา ๆๆ
ช่วยกันคุมครับ
อ๋อ
แต่เราโชคดีที่เราแบบว่าหลังจากมีลูกอะฮะ
ค่ะ
จะใช้ส่วนตัวน้อยลงทุกอย่างก็จะไปลงที่ที่ตัวน้อยหมดก็
ค่ะ
เออ
เหมือน
เป็นการ save เงินหรือเปล่าวะ ก็เยอะอยู่นะ
<chuckles>
ก็ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุน
น้องวิรินก็ได้นะครับ
อา